ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
อึ้งเป็นแถวเพจทหารชื่อดังแฉลั่น วัยรุ่นใน สาม จังหวัดชายแดนใต้หลายพื้นที่แบกอาวุธหนักฉลองฮารีรายอ เพจชื่อดังแฉวัยรุ่น สาม จังหวัดชายแดนใต้หลายพื้นที่มีการพกพาอาวุธหนักลั่นสนั่นขึ้นฟ้าเพื่อฉลองวันฮารีรายอท้าทายกฎหมาย ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะ ที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม หกแปด ที่ผ่านมาทางด้านของนายอรุณบุญชม จุฬาราชมนตรีออกประกาศเรื่องกำหนดให้วันที่ หนึ่ง ของเดือนซาวานฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งสี่สี่หก ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาหลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้านั้นปรากฏว่ามีผู้เห็นดวงจันทร์จึงประกาศว่าวันที่ หนึ่ง ของเดือนซาวานฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งสี่สี่หก ตรงกับวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันอีดิลฟิตรีถือเป็นวันสิ้นสุดของเดือนรอมฎอน ตรงกับวันที่ หนึ่ง เดือนซาวาน เป็นเดือนที่ สิบ ของเดือนในศาสนาอิสลาม โดยถือทางจันทรคติ ถือเป็นการปฏิบัติศาสนกิจที่มีความสำคัญต่อชาวไทยมุสลิมเป็นอย่างมาก มุสลิมทุกเพศทุกวัยทั้งชายหญิงจะสวมใส่เสื้อชุดใหม่ที่สะอาดสวยงาม เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองฮารีรายอปอซอไปร่วมกันละหมาดโดยพร้อมเพรียงกัน สำหรับกิจกรรมในวันดังกล่าวนอกจากพี่น้องชาวไทยมุสลิมจะร่วมกันละหมาดแล้วก็ยังมีการจัดเลี้ยงอาหารกันในครอบครัวเพื่อนฝูงและญาติพี่น้อง จากนั้นก็จะเดินทางไปเยี่ยมญาติพักผ่อนตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นวันรวมญาติของพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ จะเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาเพื่อเฉลิมฉลองกับครอบครัวและญาติพี่น้อง แต่ว่าที่น่าตกใจก็คือล่าสุด หนึ่ง มีนาคม หกแปด ทางด้านเพจสาธารณะ ชื่อ Night Border ซึ่งเป็นเพจสาธารณะที่มักจะพูดถึงทหารที่ประจำการใน สาม จังหวัดชายแดนใต้ และความเคลื่อนไหวของแนวร่วมต่างๆ โดยทางเพจมีผู้ติดตาม หนึ่งจุดห้า แสนคนโพสต์ภาพของเด็กวัยรุ่น น่าจะยังไม่เกิน สิบห้า ปี สอง คนค่ะ ถือปืนยาวซึ่งน่าจะเป็นอาวุธสงคราม เอ เค อย่างเปิดเผย โดยทางเพจก็อ้างว่ามีการปล่อยให้วัยรุ่นเนี่ยใช้อาวุธเหล่านี้ยิงปืนขึ้นฟ้า ฉลองฮารีรายอ มีรายละเอียดบอกว่าที่ศรีสาครนราธิวาสและหลายพื้นที่ปล่อยให้เด็กๆเยาวชนวัยรุ่นยิงปืนขึ้นฟ้าทั้งสั้นยาว ฉลองฮารีรายอถ่ายคลิปกันสนุกสนาน รอเจ้าหน้าที่ไปเยี่ยมได้เลยวันนี้ แล้วจากโพสต์ดังกล่าวนะคะ ชาวเน็ตจำนวนมากก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าทำไมเยาวชนเหล่านี้ถึงมีอาวุธสงครามในมือได้ บางก็ตั้งคำถามค่ะว่าเด็กๆเหล่านี้เป็นแนวร่วมหรือไม่ บางก็ยุให้เจ้าหน้าที่จัดการเรื่องนี้โดยด่วน ต่อมาค่ะ ในวันเดียวกันทางเพจเขาก็โพสต์ข้อความประเด็นนี้ต่ออีกนะคะ บอกว่าส่วนมากที่มีปืนมายิงแบบนี้ ทีมงานคนใหญ่คนโตในหมู่บ้านเพพอมีเรื่องก็เกรงใจกัน เพราะทำงานร่วมกันส่วนมากที่เจอก็คือไปตักเตือนพูดคุย ทั้งนี้เรื่องนี้สมควรที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ควรที่จะขยับเข้าไปตรวจสอบกันสักหน่อยดีกว่าจะปล่อยผ่านโดยไม่ทำอะไรเลย
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ